ถึงหลายคนจะบอกว่าแมงมุมน่ารัก แต่สำหรับผมนั้น แปลกๆว้าว โอ้โห จะ ขนลุก และวันนี้ผมจะมาท้าทายความกลัวของตัวเองใน cassiculus รับบทเป็นพี่ชายที่ต้องเข้าไปสำรวจถ้ำเพื่อตามหาน้องชายและแก๊งเพื่อนที่หายตัวไป เอาล่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะขับรถเข้ามาในป่าที่ดูหนาวมาก ไม่น่าใช่ป่าประเทศไทย cassiculus ให้เสียงภาษาไทยโดยไอโตบอย คือผมไม่รู้ว่าชื่อเกมมันมาจากคำว่าอะไรนะ อาจจะอ่านชื่อเกมผิด เอาล่ะ ให้เราไปตามหากระท่อมบนเขานะครับ ผมรู้สึกว่าเพลงบิ้วบรรยากาศมาดูเปล่าเปลี่ยวสุดๆนะครับ ดูเงาๆ ข้างหน้ามีสะพานอยู่ โอเค ถ้าผมตกน้ำจะตายไหมครับ ผมว่าไม่น่าตาย ไม่ต้องลองหรอก อู้ โอ้มีสัตว์ป่าเต็มเลยนะ ตรงนี้มีน้องต่ายด้วย นอน โอ้ เฮ้ยนั่นไง ผมเห็นกระท่อมแล้ว น่าจะเป็นที่ที่เราต้องไปพักนะครับ ช่วงนี้ผมเปลี่ยนหูฟังใหม่ยังไม่ชินเลย คือแบบ เสียงมันดูอู้อี้หน่อยนะครับ แบบ <laughs> หูฟังมันครอบหูมิดเลยอะแล้วเสียงมันดูแบบเหมือนเราหูอื้ออยู่ รู้สึกแปลกๆนิดนึง เอาล่ะ มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ไม่ต้องหากู <laughs> อย่างกับกระท่อมผีสิง อ่ะโอ้ยไฟฉายเปิดเองด้วยนะครับ เราไม่ต้องหยิบ เอาล่ะ น่าจะมีกุญแจอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง กุญแจเครื่องปั่นไฟ ตอนนี้เรา ยังเปิดไม่ได้นะครับ มีพวกอุปกรณ์อยู่บนโต๊ะด้วย ไฟฉายไม้ขีด ท่อแป๊บ เอ มีดด้วยเหรอ โอ้ เอานั่นกุญแจ
With a big bungalow
ไม่ต้องตามหาเลยนะครับ
in Allahabad. Some of the dark bungalows on the ground
ตกใจ หมดเสียงวิทยุ เดี๋ยวก่อน เราต้องไปตามหาเครื่องปั่นไฟ โอเค อันนี้เป็นห้องนอน ไม่ใช่ไม่ใช่
useless.
ว่าแต่ไม่มีไฟฟ้าแล้ววิทยุติดได้ไงครับเนี่ย ใส่ถ่านเหรอ ฮะ อันนี้เปิดไม่ได้นะครับ หรือว่าเครื่องปั่นไฟอยู่ข้างนอก ต้อง ออกไปดูหน่อย นี่เหรอ โอ้ generator นะครับ เป็นเบรกเกอร์เฉยเลยนี่นะ สับไฟขึ้นเรียบร้อย เย้ ค่อยดูอบอุ่นขึ้นหน่อย เอาล่ะ เปิดไฟได้นะครับ สว่างจ้าทีนี้ สว่างทั่วบ้าน โอ้ สวัสดีพี่ชาย ฉันพยายามโทรแล้วก็ติดต่อไปหาแล้วแต่ว่าไม่มีสัญญาณตอบกลับเลย และพวกเราไม่อยากจะไปช้ากว่ากำหนดการ ก็เลยตัดสินใจออกเดินทางไปก่อน เมื่อพี่มาถึงแล้วอย่าลืมโทรหาพวกเราด้วย ไหน โทรหาโอลี่นะครับน้องชาย เอ๋โอ้โหมุมกล้องนี้ อ๋อโทรไม่ติดแน่เลย <laughs> แย่แล้ว
The person you're calling is currently
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ตูด บ้าเอ้ย รับโทรศัพท์สิวะโอลี่ เอา แล้วเอาไงดี เกมไม่ได้บอกว่าต้องทำไงนะครับ แอบเปิดดูแป๊บ น่าจะมีของใช้การได้จากในนี้ โอ้โห และค้อนกระพริบก่อนเลย ต้องหยิบค้อนไปด้วยสินะ ไฟแช็กเหรอ โอ้ อย่างน้อยถ้าเจอใยแมงมุมก็น่าจะจุดเผาได้ โอเค โอ้ เราเข้านอนได้ด้วยเหรอ อ้าว นอนเฉยนะครับ สรุปไปตามหาน้องแล้ว หืม เอาละได้เวลาออกเดินทาง เหมือนจะเช้านะครับ ผมนึกว่าจะไปหาตามหาน้องตอนมืด นี่กะจะแซวแล้ว <laughs> เอาล่ะ เหมือนถ้ำที่เราต้องเข้าไปอยู่ข้างหน้านะครับ มีน้องกวางอยู่ด้วย ตอนนี้ผมใส่หูฟังคือเสียงเซอร์ราวรอบตัวมาก เสียงธรรมชาติ หืม เสียงมาจากในถ้ำเหรอ ผมว่าไม่น่าใช่ ได้เวลาสำรวจถ้ำ บรรยากาศดูน่ากลัวนะ จริงๆผมไม่เคยไปเที่ยวถ้ำอะไรแบบนี้เลย แต่เล่นเกมสยองมาเยอะก็น่ากลัวอยู่ เหมือนเป็นที่ที่แบบถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีใครมาช่วยเราได้นะครับ กว่าทีมกู้ภัยจะมานะ โอ้โห โหและถ้ำมันลงใต้ดินด้วยเหรอ อย่างลึก มีการแปะคบเพลิงไว้ด้วยนะครับ จริงๆเกมมันค่อนข้างมืดกว่านี้นะ อันนี้ผมปรับแสงสว่างขึ้นให้ เพราะว่าหลายๆคนดูในมือถือนะครับ แล้วมองไม่ค่อยเห็น เกมไหนปรับได้ผมก็เลยพยายามปรับ อ่าๆตรงนี้ ต้องใช้ค้อน มา เฮ้ย เอ้าพวก โอ้ ฟาดเฉยๆได้ด้วยเหรอ <laughs> แสดงว่าถ้าเจอแมงมุมผมจะวิ่งหนี แต่ถ้าเจอน้องชายผมจะฟาด เอาล่ะ ทุบหิน เอ้ย เอ้ย อืม ว้าว ตกใจแค่ครั้งคราว โว้ อะไรหินนี่จะกลิ้งไปถึงไหนครับเนี่ย เฮ้ มีบางอย่างตกอยู่ เป็นภาพถ่ายโพลารอยด์นะครับ อาจจะเป็นของแก๊งน้องชายเราหรือเปล่า แสดงว่าเขามาทางนี้ อ่า ปีนลงไป แล้วพี่แบบมาแบบไม่พกอุปกรณ์ปีนของปีนเขาด้วยนะ หยิบของจากกระท่อมเฮ้ย แปลกๆอุ้ยมีกระดูกคนด้วยเหรอโอ้ปีนผ่านมาได้ไงครับเนี่ย ไม่ธรรมดา ฮึบ ถึงแล้วไปต่อทางนี้ เอาล่ะ ใยแมงมุม โอ้ ไอ้นั่น มีภาพคนสองคน อาจจะเป็นน้องชายกับเพื่อน ทุบ เออ โอเค โอ้ กะโหลกตัวอะไรสักอย่างเหมือนจะเป็นพวกหมา แล้วหมามาวิ่งเล่นในนี้ด้วยได้เนี่ยนะฮะ ทางไหนดี ลองไปดูซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ ทางที่หมามา หึ เสียงอะไร ไอ้น้องชายนี่ก็โปรยภาพไว้ตามทางด้วยนะเป็นภาพของคนเหมือนจะหย่อนตัวลงไปข้างล่างนะครับ แล้วเราอะพี่ชายอย่างเราคือโดดลงไป นั่น <laughs> พี่ขึ้นไงครับเนี่ยพี่ไปไม่กลับใช่ไหม มาทายกันดีกว่าว่าพี่คนนี้จะรอดไหมผมว่าไม่ว่ะ โอ้โห เฮ้ย เอา โดนปิดทางออกแล้ว ทุบไม่แตกด้วยเอาล่ะ โอ้โอ้ โอ้มีวิทยุตกอยู่ด้วยเพิ่งรู้ วอกกี้ทอกกี้นะครับ ฮะ พี่ชาย รีบกลับไป ฉันได้ยินเสียงของใครบางคนน่าจะเป็นเสียงของโอลี่อย่างนั้นเหรอ เอาล่ะให้ feel ว่าน้องชายเจอบางอย่างเข้าแล้ว เราต้องไปทางนั้นเหรอ มีคบเพลิงอยู่ใช้ไฟแช็กกับคบเพลิง เย้ไว้สำรวจที่มืดได้ โอเค ดีมาก ตกใจนึกว่ามีตัวอะไรยืนอยู่ มา นี่เตรียมตกใจแมงมุมเลยนะเออ เอ้ย ซาวเหมือนมีอะไรโผล่แต่ผมเผาไปแล้วไม่เห็น <laughs> รีบไปหน่อยนะครับเจอหน้าคือเผาก่อน เสียงค้างคาวระงมมาก โอ้ หินก้อนใหญ่นั่นคืออะไร ต้องมีทางข้ามแม่น้ำไป หาทางทำให้หินนั้นร่วงลงร่วงลงมาเหรอ โอ้เรายกหินได้จอมพลังสุดๆหินก้อนใหญ่อยู่นะ โอเคแล้วก็มาขว้างนะครับ ไป อ่า แล้วพี่ร่วงมาเป็นทางอย่างนี้เลยอะ <laughs> ขว้างตรงนู้นเรื่องร่วงตรงนี้ ไม่ธรรมดา โอเค เอาล่ะ ข้างหน้าไม่มืดเท่าไหร่นะครับ แต่เราเปิดไฟไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย อุ้ยบ้าจริงไฟฉายพังซะแล้วอาจจะพี่ถือถือคบเพลิงอยู่นะครับ พี่ครับ ทำไมคบเพลิงไม่สว่างวะ <laughs> แปลกๆงั้นถือค้อนแทนแล้วกันปลอดภัยกว่า เฮ้ยเสียงมันมีตัวอะไรวิ่งผ่าน โอ้ในที่สุดไฟก็กลับมาแล้ว ไม่มีอะไรนะ อ๋อ ไดอารี่ของเรตตันเหรออ่านว่าอะไรวะเนี่ย ในที่สุดพวกเราก็มาถึงกระท่อมหลังจากขับรถอย่างเหน็ดเหนื่อยมาอย่างยาวนานสตีเฟนกับโอลี่เอาเบียร์มาด้วย สองสาม ขวดพวกเราเปิดเพลงฟังด้วยกันและนั่งอยู่หน้าเตาผิง แต่ผมไม่อยากดื่มกับพวกเขาหรอกนะแค่คิดถึงคราวก่อนที่เมาค้างและต้องไปสำรวจถ้ำเนี่ยแค่นั้นก็ปวดหัวจะแย่แล้ว หลังจากพักเสร็จ การเดินทางเพื่อไปที่ถ้ำโอเบรอนก็เริ่มต้น การสำรวจถ้ำนี้มันลำบากกว่าที่พวกเราคิดเอาไว้ตอนแรกโอลี่เนี่ยลื่นล้มอยู่หลายครั้งและสตีเวนเองก็เริ่มเหนื่อยล้าพวกเราเลยตัดสินใจหยุดพักเพื่อหายใจกันก่อน แต่ผมรู้สึกว่าพวกเรา ไม่ได้อยู่ที่นี่ตามลำพัง ยิ่งเข้าไปในถ้ำลึกเท่าไหร่ผมยิ่งได้ยินเสียงแปลกๆและผมแน่ใจมากๆว่าผมเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนตัวผ่านไประหว่างก้อนหิน ในขณะที่คนอื่นน่ะคิดว่าผมตาฝาดไปเอง มันไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นหรอก ผมหวังว่าทุกคนจะคิดถูกแล้วกันนะ และนี่เป็นภาพของน้องชายและแก๊งเพื่อนๆเรานะครับ มีรูปภาพโปรยไว้เต็มเลย ภาพโอ้มีการหยอกล้อกันระหว่างข้ามสะพาน เฮ้ย มันเป็นแม่น้ำก่อนหน้านี้เหรอแต่ตอนเรามามันไม่มีสะพานนะครับ ซึ่งแปลกมาก มีกระเป๋าทิ้งไว้ด้วยแต่ดันค้นไม่ได้ แล้วก็เจอกล้องโพลารอยด์ พร้อมกับไฟฉายโอ้ เอาแล้วพี่ไม่เก็บไปสักอย่างเลยเหรอนี่ของดูมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย เป็นเกมอื่นเขาเก็บไปใช้แล้วนะเนี่ย แต่ตัวละครหลักในเกมนี้บอกว่าไม่จำเป็นนะครับเราจะเดินสำรวจต่อไป เรามีค้อนแล้วไม่ต้องกลัว โอ้ อุ้ย เฮ้ย กลับทันไหมครับอุ้ย เอ้ยเอ้ยตอนพี่วิ่งวนอย่างนี้หมายความว่าพี่หลบอ่ะ แล้วมันไม่เห็นจริงเหรอพี่ โอ้ ไม่เห็นก็แย่แล้ว อุ้ยผมขนลุก เอาจริงคือผม กลัวแมงมุมนะครับ อ๋อ คือถ้าเป็นตัวเล็กๆไม่เท่าไหร่แต่ถ้าตัวใหญ่แบบนี้เรื่องจริงแล้วก็ไม่ไหวแน่ ฉันต้องตามหาโอลี่และเพื่อนของเขาและรีบออกจากถ้ำนี้ แมงมุมกินคนแน่เลยไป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  โอ้ ออกยังไงครับพี่พี่ไม่เคยหย่อนเชือกไว้เรื่อยๆเลยเนี่ย เอาล่ะโดดลงมาทางไหนดีวะ ทางสว่างก่อนแล้วกัน ตรงนี้ เอ้ยเหมือนมีของอยู่ที่พื้นอีกแล้ว นะครับ โทรศัพท์แตกโอ้ น้องชายมันเลยติดต่อหาเราไม่ได้สินะ เหมือนเขาต้องหนีอะไรบางอย่างใช่ไหมแบบร้อนรนถึงขั้นทำของตก ทิ้งของไว้ก่อนหน้านี้ด้วย ให้ feel แบบแคมป์แตกแล้ว เออ เย่ หินนี่มันบังทางด้วยเนี่ย แบบว่าไอ้ก้อนเล็กๆที่หลุดออกมาโอ้ ต้องปีนลงนะครับ ถ้าผมกด spacebar เขาจะโดดเลยไหม โดดจริงด้วย โอ้โอเคเอาไว้ใช้ตอนรีบนะ โอ้หน้าผมเวอร์มากเมื่อกี้ <laughs> นึกว่าต้องวิ่งแล้ว โอ้โหความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อมเมื่อกี้ถ้าวิ่งเร็วกว่านี้หน่อยแล้วก็ เรียบร้อยแน่ โอ้โห รู้สึกไม่ปลอดภัยสุดๆ เฮ้ย เฮ้ย
Hey! Hey! Over here!
เฮ้ยเฮ้ยทางนี้
Oh my God, Patrick!
โอ้ my god พี่แพทริก
Is that you?
นั่นพี่เหรอ
Leighton! Where's Ollie and Steve?
เลทัน น้องชายฉัน อยู่ไหน
We need to get out of this cave!
เราต้องรีบออกจากที่ นี่แล้ว
Right now! I don't know.
ผมไม่รู้
I can't find them.
ผมหาพวกเขาไม่เจอ เลย
I lost them hours ago.
หลงกับเขาตั้ง นานแล้วน่ะ
Leighton! Behind you!
เลตันข้างหลังเลยข้างหลัง
Move it! Run!
โอ้โหไม่กลัวเท่าคนเลยโอ้เรียบร้อย เลตัน โอ้ยเขาไม่ให้เราดูเชียวโอ้ยมันจะความโตไม่ดูไม่ดูก็ได้ครับฉากฉีกกระชากหนีหนีเข้าซ่องโอ้ย มันเข้าไม่ได้จริงนะมันผมว่ามันเข้าได้ เข้าไม่ได้ก็แย่แล้ว โอ้โห เรียบร้อยไปหนึ่งอะ โอ้หวังว่าน้องชายจะรอดแล้วกันนะ พาน้องกลับบ้าน จะกลับไงก่อนวะผมไม่เห็นภาพเลย คือไม่มีการเตรียมทางกลับหรือว่าอะไรไว้ด้วยนะครับ อืมแต่ก็เข้าใจได้นะตัวละครก็ไม่ได้คิดว่าจะมี แมงมุมแบบนี้อยู่ข้างในอ่ะ เหมือนเขาแค่มาสำรวจถ้ำสักอย่าง เจอแบบนี้ไปก็เซอร์ไพรส์ อันนี้ลงไปไม่ได้แน่เลย เอ ให้เราอ้อมไปนะครับโอ้ จะดีเหรอ เฮ้ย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 โอ้ โอ้โดน งูเหรอมีงูด้วยบุ้มบุ้มบุ้ม บุ้ม บุ้ม รีบปีนรีบหนี อือหือ ทรหดเหลือเกินชีวิตที่นี่ โอเค แต่เรายังไม่ตายนะครับ รอดมาได้ไงวะสรุปพี่ก็ว่ายน้ำได้นี่หว่า เสียงมันมีเสือโคร่งวิ่งวิ่งผ่าน โอ้ยรู้สึกวันนี้พูดไม่ชัดเลยนะครับ ลิ้นมันติดติดขัดขัดแปลกๆไม่ปกติสุดๆผมต้องไปทางไหนปกติก็ไปทางมีไฟนะครับแต่ผมชอบเข้าทางมืดเพื่อมีของ อย่างเช่นหินเงาะเฮ้ย เฮ้ยเหมือนมีทางออกข้างบนเลยอ่ะเราต้องหาทางปีนขึ้นไปว่ะ โอ้ อาจจะเป็นทางออกจริงๆก็ได้นะ โอเคต้องไปตามหาน้องก่อน เฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่เป็นถ้ำทดลองลับของใครสักคนหนึ่ง มันมีอะไรจะทำแปลกๆนะครับ เอาละ โอ้ นี่ไงทหารมาแล้วผมว่าใช่ มีกล้องบันทึกของสตีวี่อยู่ด้วย ดูซิสตีวี่มันเจออะไร จัดมาเพื่อน เอาละครับวันนี้เราจะไปสำรวจถ้ำด้วยกันแก๊งเพื่อนสามคน แต่ก่อนเข้าถ้ำพวกเรามาแวะพักกันที่กระท่อมหน้าถ้ำนะครับ นำไปเลยเพื่อน พยายามพากย์เสียงให้เป็นเหมือนร็อกอยู่ ตอนนี้พวกเราก็นั่งกินนั่งดื่มนั่งชิลกัน ก่อนที่จะเข้านอน แล้วพรุ่งนี้เราค่อยไปสำรวจถ้ำ ตื่นเช้ามาเพื่อนๆยังเมาค้างอยู่เลย โชคดีที่ผมดื่มไม่หนักก็เลยไม่เป็นไร จึ๊บ โอ้โห หลังจากเข้ามาผมเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆจากข้างล่างนั่น น่าสนใจมากเลยล่ะ พวกเราก็เลยวางแผนลงไปดู ว้าว ดูถ้ำนี่สิ มีแม่น้ำด้วยโอ้ยโอ้ยเอาตัดฉากมาวิ่งหนีเฉยพี่เจออะไรครับ เฮ้ย อุ้ยแมงมุม เอาแล้วภาพตัดตรงนี้ด้วย เหมือนสื่อว่าสตีวีมันโดนงาบไปแล้ว <laughs> ตรงนี้เลยที่เกิดเหตุโอ้ย อ่า แล้วเรา เรารอดแน่นะ ไอหินงอกหินย้อยนี่จะไม่ร่วงมาปักผมใช่ไหมต้องหลบมันไหมเนี่ย โอ้เอาวิ่งผ่านแล้วกัน ชึบ ได้อยู่ โอ้ มุดอ้าวมุดไปไม่ได้ แปลกแปลกว้าว โอ้โหจะ ที่ผมจะมุดพี่ไม่มุด <laughs> อุ้ยถีบเอออย่าเข้ามาเจ้าแมงมุม โอ้ พี่รอดมาได้ไงครับเนี่ย หนีหนีเร็ว เฮ้ย โอ้ ก็ยังชั่วมันไม่ตามมา โอเค ตรงนี้เป็นเหมือนโพรงที่มีใครสักคนขุดเลยนะครับมันกลมผิดปกตินะ โอ้โอ้ ถือคบเพลิงได้ไหมถ้าคบเพลิงไม่ติดแล้วนี่หว่ามันมีไฟจริงปะเนี่ยไหนพี่บอกว่า burning burning ตรงไหนอะผมนิ่งเลยมันไม่มีไฟ ถือค้อนก็ได้อ่ะดิให้เข้ามาทุบหมดเมื่อกี้น่าจะทุบแมงมุมไปสักที นี่เท้าน่าจะเบาไป เฮ้ย อย่าเข้ามานะตูมีคน <laughs> ขู่แล้วขู่แล้วเอ้ย รังใหม่เหรอ โอ้ เอาคบเพลิงได้ไหมครับ ไม่ได้แต่ฟาดได้เหมือนกันว่ะ เฮ้ย โอ้นั่นสตีวี่ นั่นมันเอาแล้วพี่ตก <laughs> เดี๋ยวตัวตัวละครบอกว่าโอ้พระเจ้าไม่นะนั่นหมวกของสตีวี่ หมวกแล้วพี่ไม่ตกใจไอ้นั่นเนี่ยไอ้นั่น <laughs> มาเป็นตัวเลยเฮ้ยอ่ะ สำรวจหมวกก่อนนะครับ หลับให้สบายนะสตีวี่หลับ และข้างหน้านี่ใช่สตีวี่ไหมครับ โอ้โอ โอ้สตีวี่ สตีวี่ผู้น่าสงสาร ไม่ผมนี่แหละน่าสงสารกำลังจะเป็นรายต่อไป ขอโทษนะที่ฉันช่วยนายไม่ได้น่ะ โอ้ เสียงมันน่ากลัวมากเหมือนมีคนปั่นเครื่องซักผ้าอยู่ห้องข้างๆ วิ่งดีกว่าไม่เอาแล้ว รีบไป เอาเล่นเกม อุ้ยเดินติดด้วยเล่นเกมนี้ผมหายใจไม่ทั่วท้องเลยบ้าเฮ้ย หมอบ เฮ้ย โอ้มันโชว์ตูดภาพอนาจาร โอ้ มันมีคนทิ้ง flare ไว้นะครับ flare สีแดง โอ้ ไม่เห็นภาพว่าจะรอดกลับไปได้ยังไง คิดภาพว่าคุณต้องคลานหนีจากแมงมุมในท่อนี้ <sighs> ซึ่งไม่มีทางที่จะวิ่งเร็วกว่ามันได้เรามีสองมันมีแปดจากจำนวนขาแล้วไม่น่าหนีทันเอาเป็นว่าตามนั้น เฮ้ย เนี่ยมันเหมือนมีอารยธรรมสักอย่างเลย และนั่นคือแท่นสังเวย บูชายัญคน โอ้มันใส่เสียงมาหลอกบ่อยนะรู้ไหมว่าหันควับทุกครั้งที่ได้ยินเสียง โอ้ เหมือนมีสัญลักษณ์แท่นหินโบราณนะครับหนึ่ง สอง สามอ่างั้นตามลำดับแล้วกันเอาเลขหนึ่งก่อน บะซึม สอง บะซึม และสามใครเตรียมไว้ให้ไม่รู้ แต่จัดไป ไม่ได้เหรอ หรือว่าเราสลับมั่วๆได้อันนี้หนึ่งไป อุ้ย เอาว่าได้ อันนี้สอง อ้าวไม่ติด เอ้ยอ่ามั่วได้นะครับไม่ง่ายไม่ยากดิไม่ง่ายแล้วเนี่ย อึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย มันไม่กลัวไฟบ้างเหรอปิดปิด ผมรู้สึกว่าข้างหลังมันน่ากลัวกว่ายังไงก็ไม่รู้ โอ้ ทางออกใช่ไหมครับออกได้แน่นะทุบก่อนเลยไม่รู้ เฮ้ย เออ อืมเรียบร้อย โอ้ <laughs> ผมยอม ตัวยังใหญ่นี่ผมต้องเดินข้ามไปเหรอไม่ไม่มีทาง ไม่มีทางเอ้ยแต่มันไปแล้วโอเค มันยังอยู่ข้างล่างโอ้ เฮ้ย โอเคมันอยู่ข้างใต้ไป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  ไปยังวะ โอ้โหเอสอาร์ใจเลยไม้เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าจะทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครอย่า เฮ้ย โอ้โหคอนเทนต์ นั่น มันมา มัน โอ้สองตัวสาม พี่ครับเฮ้ยเฮ้ยเอาแมงมุมล่วงบายสมน้ำหน้าเอออยู่มาเป็นร้อยปีไม่พังมาพังวันนี้สะพานบ้าเฮ้ย เฮ้ย อะไรหินร่วงเหรอ รอดแล้วเหรอ โอ้โห ดวงดีจริงพ่อหนุ่มคนนี้ <laughs> แต่พาตัวเองมาคอนเทนต์ถึงจะดวงดีก็ไม่น่ารอดเฮ้ย ที่ไปดีกว่า อ๋อนั่นมีแฟร์อยู่ น้องชายเหรอ โอ้ น้องชายพี่มาแล้ว
Ollie?
โอลี่
Ollie!
โอลี่ เฮ้ย โอ้มีการค่อยๆปีนปึ๊บ เพลงซึ้งเหมือนจะรอดเลย รอดจริงเหรอ
Ollie, it's me,
โอลี่ นี่ฉันเองแพทริกนะ
Patrick. Can you hear me?
ได้ยินไหมเนี่ยน้องชาย น้องชายยังไม่ตายว่ะ อุด แต่ไม่น่ารอด
It's good to see you too.
ฉันดีใจที่ได้เจอนาย นะ
Come on,
มาเร็ว
we're leaving now.
ออกจากที่นี่ กัน
Let's get out of this fucking cave.
ออกจากถ้ำบ้านี่ ไหวแน่นะ โอ้โห โอ้ แล้วโอ้โห ไม่พยุงน้องหน่อยเหรอ เฮ้ย โอ้มาเป็นแก๊ง สี่ตัว ห้าโอ้ยตัวใหญ่ด้วย โอ้ โอลี่ไม่ ผมหลับตาแล้ว ลืมตาได้ยังครับบอกผมด้วยนะ โอเคน่าจะลืมได้แล้ว โอ้ ผมบอกแล้วไม่เห็นภาพ จะไปรอดได้ยังไง <laughs> เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Cassinosaurus ชื่อเกมอะไรนะ ลืมชื่อเกมแล้วเนี่ย <laughs> เออผม blank เลย ว่างเปล่า คอมเมนต์อะไรกับเกมนี้ไม่ได้ <laughs> คิดอะไรไม่ออก อืมโดยรวมต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทำผมขนลุกนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ ด้วยความที่แมงมุมมันโผล่เฉพาะตอน cutscene ไม่มีฉากให้เราวิ่งหนีหรือว่าไม่มีฉากที่เราโดนแมงมุมงับตาย ยกเว้นฉากจบ ใช่ ฉากจบไม่น่ารอด ส่วนเนื้อเรื่องเกมก็ไม่มีอะไรมาก สุดท้ายทุกคนตายหมด ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วย นี่ผมต้องรวบรวมความกล้าขนาดไหนกว่าจะเล่นจบได้ คิดดูสิครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้ผมไอโตะและน้องแมงมุม ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ